ครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่กำลังหาอยู่นะครับผม tweeter ครับผมสี่นิ้วนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ความต้านทานอยู่ที่สี่โอห์มนะครับเพื่อนๆครับผมอย่าลืมครับผม ดูกฎของโอห์มกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมถ้าเพื่อนๆใช้สองดอกหนึ่งตู้นะครับผมผมแนะนำให้ อนุกรมกันก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า มันเป็นกฎของโอห์มนะครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆผมแนะนำเลยครับผมถ้าแปดโอห์มความต้านทานมันก็จะดีครับผมเพื่อนๆครับผมถ้าเพื่อนๆต่อสองดอกครับผมมันสองโอห์มนะครับผม แรงครับผมแต่มีโอกาส ขาดได้ครับผมเพราะกฎของโอห์มต้องเช็คกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมเอา เสียง ขั้วนี้บวกครับผมถ้าขั้วบวกก็จะเป็นสีแดงนะครับผมผมสมมุติให้เพื่อนๆนะครับผม สีแดงครับผมบวกครับผมเข้าลบนะครับเพื่อนๆครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นลบครับผม ฝั่งบวกนี้ก็ ใช้ C คอมเอาไว้ครับผมนี่ครับผมวัดดูแล้วแปดโอห์มครับผมต้องดูกฎของโอห์มกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมหนึ่งคู่ตัวนี้ครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับผมเสียงดีเสียงชัดเสียงซิปแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ กดสั่งซื้อกันได้เลยครับผม